เรื่องนี้น่าสนใจเราส่งผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบให้ดูคลิปก่อนตอนที่เด็กเนี่ยวิ่งหนีน้องคนนี้ชื่อว่าน้องสุภวิทย์นะครับอายุสิบสามปีตอนแรกบอกน้องโดนแทง
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้ความเป็นจริงแล้วเราไปตรวจสอบน้องไม่ได้โดนแทงเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยน้องไปดูคอนเสิร์ตมารีฮวนน่าที่งานสมโภชศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชเป็นคืนสุดท้ายมันจะมีคลิปตอนที่วิ่งหนีกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนเขาดูหน่อยสิ ผู้ชมครับนี่คือช่วงที่มีการตะลุมบอนกันเกิดขึ้นเห็นไหมฮะมันจะมีภาพพวกคราบเลือดอะไรต่างๆเดี๋ยวเปิดขึ้นมาเลยแล้วกันเนี่ยนะฮะเพราะนี่เป็นคลิปที่เกิดเรื่องขึ้นและนี่คือหลังจากเกิดเหตุเด็กชายสุภวิทย์นะฮะตอนแรกบอกว่าโดนแทงหลังจากเข้ามาดูคอนเสิร์ตแล้วเขาอ้างว่ามันมีวัยรุ่นจากกลุ่มไหนก็ไม่รู้มันตีกันก่อนหน้าเวทีหลังจากนั้นมาเล่นทางด้านน้องสุสุภวิทย์ล่าสุดหลังจากเกิดเหตุคุณผู้ชมฮะทางทีมข่าวช่องแปดเราไปเจอกับทางด้านของเพื่อนเพื่อนของน้องสุภวิทย์เนี่ยก็คือคุณบอยบอยบอกกับเราเนี่ยนะครับว่าเอาจริงเลยตัวเขาเองเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันกับคนเจ็บแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าผลจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการแทงแต่จากการตรวจสอบของตำรวจไปเจอรอยถูกยิงถูกไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
ถูกยิงนะฮะเป็นกระสุนปืนคุณผู้ชมฮะเข้าที่หน้าอกขวาส่วนเพื่อนเองก็คือบอยซึ่งอยู่ในงานบอกว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นสองกลุ่มเกิดการตีกันคุณผู้ชมฮะแล้วน้องคนเจ็บเนี่ยเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนด้วยอาจจะไปคอมเมนต์กับอาริหรือไม่ลองฟังเสียงบอยดูก่อนฮะ
อืม
หลังเวทีครับแล้วก็ได้ยินเสียงปืนครับแล้วก็เห็นเขาวิ่งกันครับก็เลยวิ่งครับไม่กล้าเข้ามาดู
อืมตอนนั้นคือเสียงปืนจำนวนกี่นัดครับ
นัดหนึ่งครับที่ได้ยินครับ
ที่เราอยู่กับตรงที่มีเสียงปืนอยู่ไกลกันไหมครับ
ก็ไม่ไกลมากนะครับ
อืมเราทำยังไงตอนนั้นวิ่งหนีไหมหรือว่า
ขณะเดียวกันตัดภาพไปที่แม่ของน้องเลยนะฮะวัยสิบสามปีก็คือคุณแม่หนูเรียงวัยสี่สิบเจ็ดบอกเลยนะฮะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดหมอยืนยันแล้วว่าลูกโดนยิงเนี่ยนะครับเพราะหลังจากเสียงปืนหนึ่งนัดลูกชายเองก็พบว่าตัวเองโดนยิงหลังจากนั้นเพื่อนๆเนี่ยก็เลยมีการไปแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นบอกคนที่ยิงเนี่ยจำคับคล้ายคับคลาใส่แจ็คเก็ตสีดำอายุน่าจะประมาณสิบหกปี
บอกว่าเมื่อคืนนั้นเขาเห็นสามจุดค่ะ
สามจุดตอนนี้อาการน้องมันคือว่า
ค่ะ ปลอดภัยแล้วค่ะ แต่ว่ามันเป็นเลือดต่ำอยู่นิดนึง
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ให้เลือดอยู่
อืมได้ถามเพื่อนโลกไหมว่ามันบันรือกันในงานอะไรขนาดนั้น
ตามแต่เขาบอกว่าไม่มีเหตุการณ์อะไร เวียยืนอยู่ข้างล่างเวที
ค่ะ
น้องเวียก็บอกนายเดียวว่ายืนอยู่ข้างล่างเวที
ล่าสุดเราไปเจอกับน้องสุภวิทย์นะครับน้องพ้นขีดอันตรายแล้วดูสภาพน้องคู่ขนานขึ้นมาสักนิดนึงนะฮะเห็นบอกว่าเบื้องต้นเองเนี่ย แม่คนเจ็บเนี่ยถ่ายคลิปน้องเอามาให้แล้วก็ยืนยันโอ้โหโดนแทงเยอะเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
นี่ฮะน่าจะเป็นเขาเรียกเจาะท่อระบายเลือดขนาดเดียวกันคนที่บอกใส่แจ็คเก็ตแล้วน่าจะยิงเด็กสิบสามเราไปเจอกับญาติคนคนนั้น
ค่ะก็คือผู้ต้องสงสัยตอนนี้น่าจะเป็นนายแชมป์ชายวัยรุ่นอายุ สิบห้า ปีเราก็เลยไปเจอคุณยายอัมพรนะคะซึ่งเป็นคุณยายของแชมป์เนี่ยคุณยายของแชมป์ร้องไห้เลยแล้วก็บอกว่าเห็นแชมป์ครั้งสุดท้ายเมื่อช่วงสี่ทุ่มของวันที่เกิดเหตุค่ะแชมป์ก็ไปเที่ยวงานแล้วก็เพิ่งมารู้ช่วงเย็นวันนี้นี่เองนะคะไม่มีใครในชุมชนกล้ามาบอกคุณยายเพราะคุณยายเป็นโรคหัวใจกลัวคุณยายจะรับไม่ไหวตอนนี้เป็นห่วงหลานชายมากค่ะเพราะว่าคุณยายก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือติดต่อไม่ได้อยากจะฝากบอกหลานชายว่าถ้าทำผิดก็ให้มามอบตัวกับตำรวจค่ะ
ติดต่อไม่ได้เลย ไม่มีแต่ เพื่อนมาทำเพศแล้ว มันมีแต่งครั้งหนึ่ง แล้วก็ไป ไอ้ตังอะไรกันสู้เรื่องกับเขาอะไรเขาก็ไม่ไม่ยันเรื่องอะไรไม่ถึงกันเขามันยังเด็กเกินเก๋ไม่เคยเก๋ทำงานนี่
นี่ฮะแสดงว่า
อืม
น้องที่ต้องสงสัยหายตัวไปจากบ้านยายก็ยังไม่เจอตัวเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ อืม